จากการที่ประชากรส่วนมากเป็นมุสลิมจึงแทบจะเรียกได้ว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศอิสลามนะครับทำให้การเรียนการสอนภายในสถานศึกษาได้รับอิทธิพลจากทางด้านศาสนาค่อนข้างมาก จึงไม่น่าแปลกใจนักนะครับที่หลักสูตรการเรียนพื้นฐานของสถานศึกษาหลายๆแห่งมีการรวมความรู้ทางศาสนากับความรู้ทั่วไปไว้ด้วยกันครับ การศึกษาที่ผสมผสานความรู้ทางศาสนาไว้ในหลักสูตรใช่เพียงจะกระจุกตัวอยู่แต่ในเมืองหลวงอย่างจาการ์ตาเท่านั้นนะครับ แต่โรงเรียนในเมืองชนบทห่างออกไปก็ยังนำเอาหลักการสอนเช่นนี้มาปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ๆได้เรียนรู้กันครับ
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ที่โรงเรียนอิกรอในจังหวัดอัมชวาตะวันตกครับ แล้วก็โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับมีการเรียนการสอนเนี่ยอยู่หลายระดับมากฮะตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมแล้วก็ชั้นแบบมัธยมฮะ แล้วที่นี่เนี่ยนะครับก็มีเปอร์เซนเตรนซึ่งเหมือนกับปอเนาะแบบในบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ในชั้นแบบมัธยมด้วยฮะดังนั้นเนี่ยการเรียนที่นี่นะครับก็จะเป็นการเรียนที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามนั่นนะฮะครึ่งหนึ่งฮะนั่นหมายความถึง 50% แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอีก 50% เนี่ยนะครับก็เป็นวิชาสามัญแบบทั่วๆไป มีอยู่3อย่างครับที่ผมชอบในโรงเรียนปอเนาะของประเทศอินโดนีเซียก็คือ ความเคร่งแอมศาสนาครับ ผมจะเห็นว่ามีอัลกุรอานเนี่ยนะครับวางอยู่ทุกหัวนอนที่นี่นะครับ แล้วก็อันที่สองที่ชอบก็คือ ความทันสมัย พวกเขาเนี่ยศึกษาหาความรู้ทางด้านโลกเนี่ยนะครับเป็นวิชาแบบสามัญนะศึกษากันอย่างแบบจริงจังนะ และอย่างที่สามที่ประทับใจผมเป็นการส่วนตัวนะก็คือความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบของพวกเขา นี่แสดงถึงจิตใจที่ดีงามแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ โรงเรียนอนุบาลในประเทศอินโดนีเซียนี่นะครับ ก็เรียนกันหลายภาษาครับในภาษาอังกฤษก็มีนะฮะ ในภาษาของเขาก็มีครับ นักเรียน ชั้นอนุบาลครับในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะฮะเขาจะชอบวาดรูปแล้วก็เด็กนั้นอยู่กับธรรมชาตินะนอกๆนี่ก็มีต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยแล้วก็พอเข้าห้องเรียนนะฮะเด็กก็ได้เรียน อะไรต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางแบบสมัยใหม่ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นั้นผมไปดูโรงเรียนชั้นแบบอนุบาลนะแล้วคราวนี้เนี่ยนะลองมาดูพวกเด็กชั้นประถมบ้างครับ
Udah bersih.
อัสสลามุอะลัยกุม How are you? You fine. So you speak English? ท่านผู้ชมครับ ผมเข้ามาถึงนี่นะฮะแล้วก็ถามน้องคนนี้ ซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนในจังหวัดชวาแบบตะวันตกนะ ทั้งนี้อยู่ในชั้นประถมครับ ถามว่า How are you? เขาตอบเลยครับ I'm fine, thank you. นี่แสดงว่าโรงเรียนในประเทศอินโดนีเซียนี่นะครับสอนภาษาอังกฤษกันได้ผลมากเลยนะครับ แล้วก็เด็กไม่มีความอายฮะ เก่งมากเลยนะครับ
ถึงแม้ว่าโรงเรียนแบบเปอร์เซนเตรนจะเคร่งครัดในเรื่องการเรียนการสอนค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็มีความยืดหยุ่นและเปิดกว้างเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในห้องเรียนอย่างเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ของศาสนาครับ
โดยปกตินี่นะครับ มุสลิมะเนี่ยนะจะคลุมฮิญาบสีดำกับสีขาว แต่ว่าในประเทศอินโดนีเซียนี่นะครับบรรดานักเรียนเนี่ยมีเสรีในการแต่งกายเนี่ยเยอะมากนะฮะท่านจะเห็นว่าแบบฮิญาบของพวกเขาเนี่ยนะครับจะเป็นสีต่างๆนั่นเขาใส่เสื้อม่วงกระโปรงน้ำตาลออกม่วงๆนะเขาก็ใส่ฮิญาบสีม่วง
Oke. Cina
นะ
Pelajari
บางนี่ใส่ออกมาในโทนสี
tentang
น้ำเงินแล้วก็สีฟ้าครับ
batas-batas.
คนนี้ม่วงฟ้า แล้วก็แบบน้ำเงินนะครับ
Kita akan
มีเสรีภาพในการแต่งกายเยอะมากเลยนะครับ
post-test Asia Timur.
เขาใช้โปรแกรมมัน Excel นะฮะนี่เป็นชั้นมัธยมนะครับใช้โปรแกรม Excel แล้วก็เรียนเกี่ยวข้องกับ การวิเคราะห์แบบตัวเลขเนี่ยนะครับเรื่องเงินเดือนของค่าจ้างแบบพนักงานอะไรพวกนี้นะครับผมอยากจะเรียนที่ผู้ชมอย่างหนึ่งว่าที่นี่นะมีความผสมผสานที่งดงามมากครับอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเห็นเทคโนโลยีแบบสมัยใหม่ นักเรียนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ของชาติแบบอินโดนีเซียเนี่ยนะครับกำลังคล่ำเคร่งเพื่อจะตามโลกให้ทันเพื่อจะไปกับโลกให้ได้ครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาก็มุ่งมั่นกับเรื่องของทางแบบศาสนาท่านดูสิครับว่าในขณะที่เขากำลังเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับแต่ข้างๆห้องเนี่ยนะก็เป็นข้อความที่คัดมาจากอัลกุรอานติดอยู่รอบๆห้องเลยครับ นี่เป็นความงดงามอย่างหนึ่งนะฮะที่จะทำให้แบบศาสนาแล้วก็เทคโนโลยีนั้นไปด้วยกันได้ ในโรงเรียนระบบแบบเปอร์เซนเตนหรือว่าอาปอเนาะแบบเด็กกับบ้านเราเนี่ยนะครับ ของในประเทศอินโดนีเซียนะเวลาเขาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับไม่ใช่สอนแต่ด้านซอฟต์แวร์หรือว่าในด้านการพิมพ์แบบอย่างนั้นนะครับเขาต้องการให้เด็กเนี่ยนะได้เข้าใจ นะครับถึงแบบคอมพิวเตอร์เขาก็แกะเลยนะครับแบบคอมพิวเตอร์ในชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเอามาวางให้ดูบนโต๊ะเลยครับว่าเป็นกขคงยังไงเนี่ยนะฮะซึ่งการสอนเขาค่อนข้างจะละเอียดมากครับ การเรียนการสอนในโรงเรียนปอนอที่นี่นะครับ พอเข้ามาดูว่าเขาสอนอะไรแล้วนี่เราก็ประทับใจมากครับ นี่ก็จะพูดถึงสิทธิ แล้วก็พูดถึงหน้าที่ครับ เขาสอนนักเรียนของเขาเนี่ยนะครับ ในเรื่องสิทธินี่นะครับอันแรกเนี่ยเป็นสิทธิในการ มีชีวิตอยู่ฮะ แล้วก็เป็นสิทธิในการ ที่จะมีเสรีภาพครับ แล้วก็สิทธิในการที่จะศึกษา สิทธิในการจะนับถือศาสนาแบบอะไรก็ได้ครับ แล้วก็มีสิทธิในความเป็นเจ้าของ เนี่ยครับ การศึกษาอย่างนี้มันจะค่อยซึมเข้าไปตั้งแต่เด็กๆฮะแล้วพอโตขึ้นมานี้ก็จะมีความคิดที่ค่อนข้างจะเป็นสากลแต่ในขณะเดียวกันครับก็ยึดมั่นในหลักการของศาสนาตัวเอง
การเรียนการสอนในโรงเรียนแห่งนี้ใช่ว่าจะจำกัดอยู่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะครับ แต่กลับสนับสนุนให้นักเรียนใฝ่รู้ หาประสบการณ์ด้วยสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่อโทรทัศน์ที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้ศึกษาและเข้าใจความเป็นจริงของโลกมากยิ่งขึ้นครับ